สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตตีพารวย คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาเจอกันอีกครั้งในสูตรที่สองนะคะของลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มาเจอกันสูตรที่สองนะคะ ก่อนอื่นเฮากับมาเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะว่างวดที่แล้วนะคะ สูตรที่สองของแอดอ่ะออกอีหยังนะคะ หวยออกที่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง ห้าแปด พี่น้อง หนึ่งสาม หนึ่งสอง ห้าแปด นะคะ เข้าที่เด่นหานะคะ เพื่อนๆ เข้าที่เด่นห้านะคะ แต่ว่าแอดเจาะบ่เข้านะคะพี่น้องนะคะ แอดเจาะบ่เข้านะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะพี่น้องจ้าขออภัยกับสูตรที่สองของงวดที่แล้วนะคะ ตามต่อค่ะพี่น้องจ้านะคะ ตามต่อนะคะ เรามาดูกันงวดนี้นะคะพี่น้อง งวดนี้ ลาวพัฒนา <laughs> ลาวพัฒนาสูตรสอง นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบเก้า หกห้า นะคะ ได้ นะคะ ได้เด่นเก้าและศูนย์นะคะ เพื่อนๆ ได้เด่นเก้าและศูนย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอดฝนจับคู่ให้เหมือนเดิมนะคะ เจาะให้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมักนะคะ ก็เอาจะเอาไปรูดก็รูดได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ยัง ยัง ยังงวดที่แล้วนะคะ เข้าแต่ตัวเด่นนะคะ แอดเจาะบ่เข้าเนาะ แอดเจาะบ่เข้า ถ้าเพื่อนๆท่านใดเอาไปรูดก็ ก็ได้นะคะ ก็จะได้อยู่นะคะ แอดเจาะให้ที่ เก้าสี่ นะคะ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้ให้หกตัวพี่น้อง วันนี้แอดให้หกตัวด้วยจ้ะ นะคะ แอดให้หกตัวเด้อ ลาวพัฒนาสูตรสองนะคะ นะคะ แอดเจาะไปที่ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตามนี้แล้วจ้ะพี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไปเป็นแนวทางเลยจ้ะเด้อ ดูนะคะ ดู แล้วให้เป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ถ้ามักก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้ะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ไปกลับด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ไปกลับ นะคะงวดนี้ได้น้อยสุดนะคะพี่น้องนะคะ งวดนี้ได้น้อยสุดนะคะตัวประกบเข้าได้น้อยนะคะ นะคะ กะขอให้โชคดีนะคะงวดนี้นะคะเพราะว่าเจาะไม่เข้ามาสองงวดแล้วนะคะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้มีโชคมีลาภเด้อ นะคะงวดนี้ก็ขอเป็นความหวังนะคะขอให้มานะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมคลิปแอดด้วยดีเสมอนะเสมอมานะคะนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแอดนะคะหยิบจับตัวใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองนะคะขอให้โชคดีมันหมานกันทุกผู้ทุกคนค่ะเพื่อนๆ เจอกันในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้โชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ